สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทยเนาะ ทั้งต่างประเทศ พบพ้อกับช่อง Nong Taen คือเก่าพี่น้องจ้า หญ้ากำลังเริ่มเขียวขึ้นแล้ว ลูกชายเก็บเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ฟ้าลมฝนสิตก ลูกชายเก็บเสื้อผ้าให้พ่อให้แม่ ให้พ่อให้แม่ ลูกชายเก็บเสื้อผ้า Nong Taen เก็บเสื้อผ้าเก่งแท้ลูก โอ้ บักหลาสิเถิงบ่ โอ้ เถิงเอ้ย มี FC เพิ่นว่า เอา Nong Taen บ่เมือหาแม่ใหญ่บ่ ว่าซะ โอ้ย กะอยากเมือหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยากเมือ หากค่ารถค่าลางมันแพง สองคนก็เป็นหมื่นพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ไหวดอก ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่คำแนะนำเฮา มื้อใดลูกมาลากดินหั้นนะเฮ้ย ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ก็อยากเมือหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถาม เอาเก็บเอาเทื่อละ เก็บเอาอันให้มันเบิดติเฮ้ย โอ้ย โอ้ย ส่งสิขาดซะเนาะบัดนี้
ตัวนั้น ตัวนั้น
ตากไว้พี่น้อง ย้านฝนตก
เอาตัวนั้น
เอาตัวใดก็เอาโลดแหละเฮ้ย ก็ขอขอบคุณเนาะ FC ทุกๆ ท่านที่ให้กำลังใจ จักหน่อยผัดแม่ Nong Taen จักถ่ายหยังแต่ละมื้อว่าซะ อยู่กับลูกจักสิถ่ายหยังเลยเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย เฮาก็จักสิไปถ่ายหยัง ก็แม่นอยู่ดอก อยู่กับลูกเนาะ กับผู้บางคนก็หวังดี ผู้ลางคนก็หวังร้าย หวังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แต่ก็ถามว่าอยากเมือบ่ ก็อยากเมือหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเก็บเอานะแม่ลูก เก็บเอามันเบิด บ่ถึง อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง <laughs> อะเต้ยแจะ เออ น้องเอิญก็ฮอดเฮือนฮอดซานนะพี่น้องเอ้ย เอาอีกหน่อยหนึ่ง เออ บ่ถึงเฮ้ย เออ เก่ง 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 ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ FC ทุกท่านเนาะ ที่หวังดีกับเฮา ไปยกไป ยกไหวบ่
ยกไหว
โอ้โห พี่น้อง บ่ได้ธรรมดาได้ลูกชายเฮานี่พี่น้องเอ้ย ป้าลุงเอ้ย Nong Taen น่ะบ่ได้ธรรมดาได้ เก็บเสื้อผ้าให้พ่อแม่พุ้น เอาเข้าไปเก็บอยู่ในห้องพุ้นบัดนี้ เข้าไปเก็บอยู่ในห้องพุ้นได้ บ่ได้ธรรมดาได้พุ้น พุ้น เออ ถูหญ้าป้าลุงแล้วบ่ลูก สบายดีป้าลุงแล้วบ่
สบายดีป้าลุง
โอ้ย ถามพี่น้องเอ้ย พ่อโทรลงมาก็ถาม มื้อใดพ่อ อีพ่อสิได้ลงมาหาหล้าว่าซะ ก็พ่อลูกเขาก็คิดฮอดกันนั่นแหละเนาะ บรรยากาศครึ้มฝนหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากะบ่ได้อันนั้น อากาศมันกะเย็นเนาะ อากาศกะเย็นกะอันนั้น หนาวพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแล้วเริ่มอากาศหนาวโลด <coughs> บ่ลูกหาเล่น กะเพิ่นกะบอกให้ถามเฮาเนาะ กะค่ารถค่าลางมันกะแพง กะขอขอบคุณป้าลุงเนาะ FC ทุกท่านที่แนะนำเนาะ แล้วกะถามว่า Nong Taen บ่เมือหาแม่ใหญ่บ่ กะถามว่าอยากเมือบ่ กะอยากเมือแหละพี่น้องเอ้ย หากคือว่าหั้นแหละเนาะ มันจำเป็น เงินคำเฮาก็บ่มีหั้นนะพี่น้อง เมือผู้หนึ่งก็อยู่ผู้หนึ่งหั้นนะ หาเงินหาคำ เฮ็ดงานถ่าเนาะ พู้น พี่น้องเอ้ย เฮายังถ่าปล่อยงัว เฮ้อ ไปเบิ่งงัวก่อน เอามา มา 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 พู้นครึ้มฝน กระเพาะขึ้นพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บ โอ้ ไปย่าง ย่าง ย่าง ซูเปอร์แมนให้ย่างก่อนเลย ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนให้ย่างก่อน ไปย่าง ย่าง
ไหลแล้วอีแม่
ย่าง ย่าง มันสิบาดมือเจ้าหั้นแหละ พี่น้องเอ้ย รอถ่าปล่อยงัว ก็ทำหน้าที่แทนพ่อ Nong Taen พี่น้อง ย้ายเฟืองให้งัว แล้วก็เทข้าวโพดนี่แหละพี่น้อง สอบข้าวโพด สอบ 25 โล แต่ละมื้อเฮายกนะพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังอยู่ เฮาก็สิฮุบเฟืองให้มันพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เฮาก็ย้ายเฟือง เฮ็ดหน้าที่แทนพ่อ Nong Taen พี่น้องเอ้ย ทางมันก็หนักอยู่พี่น้อง หนักก็ต้องอดทนนั่นแหละ แล้วก็มันจูงัวจูนี่พี่น้อง งัวจูนี่ ยกขวมอันหัวพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ กระสอบนี้ยกขวมหัวไปเทใส่นี่ แต่ละมื้อนะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง อันนี้ข้าวโพดเบิดก็สิยกเทขวมให้มันอีกพี่น้อง ยก 25 โลอะพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่ง <laughs> ยังบ่ทันได้ถอดไฟ ลวดนี่คือลวดไฟพี่น้องเอ้ย ถอดไฟ หลอดถอดไฟเบิดเลย เดี๋ยวไปถอดไฟ เฮ้อ เนาะ บรรยากาศ บรรยากาศครึ้มฝน ครับ อยู่กับลูกชายบ่เหงาดอกพี่น้องเอ้ย ยามสอเพิ่นก็สอนเลยเนาะ บักหลาสอนบ่
บ่
บ่สอ แม่นบ่
อืม
นะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจเฮาเนาะ ถามข่าวถามข่าวเนาะ บางคนก็ว่าคลิปแบบนี้ก็ยังเอาลงเนาะ แบบหาคลิปดีๆลง เฮาสิไปหาคลิปหยังลงพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ไปทางใดเนาะ รถรางเฮาก็บ่กล้าขี่ออกไป แม่นอยู่ดอก เพราะว่ามันยังอันนั้น ให้ถามบอกเฮาว่า เออ ให้หาคลิปดีๆลงว่าซะ เฮาสิไปหาถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย แต่โตเฮาเองเฮาก็ยังสิเอาบ่รอดเลย
อีแม่
ครับ
หยัง
ก็ให้อยู่กับงัวก็ถ่ายเกี่ยวกับงัวนี่แหละเนาะพี่น้อง ลูกชายปัด
เปื้อนเบิดเลย
เปื้อนยังลูก
นี่ นี่
ปัดออกให้แม่
ก้นนะ
ก้น ก้นเห็นยังบัดนี้
ปัด
โอ้ย มาแพงแม่ดู มาแพงแม่ดู เอาแพงดีๆ แพงให้ป้าลุงเบิ่งดู โอ้ย บักหลาคิดฮอดอีพ่อบ่ คิดฮอดแฮงบ่ครับ แฮงส่ำใด
แฮงส่ำใหญ่
แฮงส่ำใหญ่ๆ แพงเด้ ลูกชายหลาผู้เดียวนี่ เดี๋ยวอีพ่อก็ลงมาหาแล้ว ไอพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฝนพี่น้อง ทางหลังนี่ เพราะว่าทางหลังตะกี้น่ะเป็นป่าหญ้า ตอนนี้เขาตัดเบิดแล้ว เขาตัดแปนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาว่าสิลงไปเบิ่งหมากมี่ ยังบ่ได้ลงไปเบิ่งหมากมี่ เออ เอาไปเก็บไว้ลูก เฮาก็ถ้าปล่อยงัวพี่น้อง หลังจากเฮาย้ายเฟืองแล้ว ยามมื้อแลงเฮาย้ายเฟือง แล้วก็เฮาเปิดน้ำให้งัว แล้วก็เทอาหารให้งัวนี่แหละพี่น้อง ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้อง น้ำหนัก 25 โลครับ หันเด้นะไว้กระสอบบ่อนบักคำเคยไว้หันเด้ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งมะขามพี่น้อง มะขามป๊าดพี่น้อง หมากใหญ่ๆ พี่น้อง มะขาม เห็นบ่พี่น้อง จนง่าสิหัก ผู้มะขาม กล้องแม่ น้อง แทนก็คือบ่ค่อยแจ้ง มะขามมันจนงาสิหักพี่น้อง โพดโพมีแต่โค้งใหญ่ๆเลย มีแต่โค้งใหญ่ๆพี่น้องบรรยากาศยามแลงอันนี้ร้านกาแฟ อันนี้ร้านกาแฟพี่น้อง ร้านกาแฟ
พ่อโรงงามโรงงาม
งดงามอะไรอันตรงข้ามในร้านกาแฟ หม
อยากู ไล่ที่แดงนี่
มะขามพี่น้อง
อยากพาพี่น้องอยากจีบอ่ะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆวู้
มาห้ามอยากจีบเด้
มือนะแมงแท่งก็ขึ้นเอา โพดโพมะขามป่ามึกมะขามหน่วยใหญ่ๆ2 นิ้ว2 นิ้วพี่น้องเอ้ยมะขาม โพดโพ หญ้ากระเตะหน้าบ้านแน่บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมค่ะรับชมช่อง น้อง แทนเด้อจ้าป้าลุงฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทนเด้อก็ขอขอบคุณล่วงหน้า FC ที่เป็นห่วงในคำแนะนำเนาะ และก็หวังดีกับเฮาแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ
คนไทยคนไทยอ่ะ